เขาต้องอยู่บนตัวรถ
ค่ะ
ซึ่งรถนั้นอยู่บนทางนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งคนที่อยู่บนตัวรถเนี่ยก็มีแค่สองประเภทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือคนที่เป็นผู้ขับขี่คืออยู่ในตำแหน่งท้ายพวงมาลัย
กำลังขับขี่
ค่ะค่ะ
นะครับ
อยู่
กับนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นก็เป็นผู้โดยสาร
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่ารถวิ่ง
ค่ะ
ไปหรือรถจอดอยู่นิ่งๆนะครับ
อืม
ถ้าอยู่บนรถแล้วรถนั้นอยู่บนทาง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นะครับ อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายถ้ามีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันนั้นถือว่าผิด อืมคือถ้าถ้ามีเบียร์กระป๋องอยู่ข้างๆแล้วหยิบขึ้นมา
คุณหมอเออ
ครับ
เราอยู่บนรถ อันนั้นถือว่าผิด
ครับ
ถ้าก้าวลงมาจากรถขณะดื่ม
อ๋ออ๋อ
แม้อยู่บนถนนณปัจจุบันยังไม่ผิดครับแต่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ไม่ผิด ยังไม่ผิดนะคะ
ไม่ควรทำอย่างยิ่งเพราะอันตราย
ถึงแม้มันจะเป็นเป็นเรื่องของการหลบเลี่ยงกฎหมาย
นะครับ
แต่ถือว่าไม่ดี
ถนนเนี่ย ถนนเนี่ยไม่ใช่ที่ที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
ค่ะ อืม
ประเทศไทยเรามีที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปละ
ค่ะ อืม
ค่ะ
มากเกินกว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยมากมายนักนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับเพราะตรงนี้เนี่ยกฎหมายที่สาธารณสุขออกมาเนี่ยเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพและความปลอดภัยของท่านครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
คือถ้าเราย้อนย้อนกลับไปนึกถึงภาพความสูญเสีย
อืม
ตอนที่เรารณรงค์สิบปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีภาพกิจกรรมช่วงสงกรานต์ปีใหม่ แล้วเราเห็นภาพคนเล่นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการบรรทุกเหล้าเบียร์
อ่า
ใช่
เต็ม
อืม
ค่ะ
ท้ายรถ
ค่ะ
แล้วบางภาพเราก็จะเจอว่ามีคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยยื่นให้กับคนขับ
อืม
ค่ะ
อืม
เห็นภาพนี้จะนึกถึงภาพนี้นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ภาพนี้นะครับสร้างความสูญเสียให้กับประเทศไทยเนี่ยมหาศาล
อื
อืม
ม
ปีหนึ่งที่เราตายกันเนี่ย ล่าสุดเนี่ยรายงานมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าราย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงพวกเราคนทำงานหลายคนก็เชื่อว่ามากกว่าที่รายงานนะสามเท่า
อืม
อืม
แต่ทีนี้ในส่วนของการดื่มสุราแล้วมาขับรถน่ะเป็นปัญหานึงเกินครึ่งนะ
ค่ะ
เกินครึ่ง
อืม
นั่นก็แปลว่าสถานการณ์ในความรุนแรงของการขับรถแล้วก็เมาสุราเนี่ยมันสร้างความเสียหายมหาศาล
ค่ะ
ค่ะ
อืม
และถ้าเราจะให้ความเสียหายมันลดลง
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่า เราต้องให้คนที่ดื่มและเมาเนี่ยออกจากท้องถนนให้ได้
อ๋อ
อืม
แต่กฎหมายฉบับนี้จะว่าไปแล้วก็ทำได้ไม่เกินไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
อืม
นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมถือว่านี่ยังทำได้แค่เก้า เก้ามันถึงไม่ถึงเต็มร้อยนะ
มันดูเป็นครึ่งครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งอยู่เนื่องจากว่า
<laughs> นะคะ
คนที่ดื่มเนี่ยมาจากที่อื่นก็ยังอยู่ท้ายรถโดยสารอะไรได้ซึ่ง
อืม
อย่าอย่าเราอย่าคิดว่าไอ้คนที่ดื่มขึ้นรถเนี่ยไม่สร้างอันตรายต่อใครนะ
ค่ะ
ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับขว้างขวดขว้างเบียร์ลงมานอกรถ
อ๋อ
อืม
เจอคนข้างหลัง
อ๋ออันนี้จริงๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
นะฮะแม้กระทั่ง อยู่ นอกรถเมาเอะอะโวยวายพลาดตกเอง
ค่ะ
อืม
ก็มีมาแล้ว
บางทีเมาไปเองแล้วไปเดินขึ้น
เออ
ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้แก้นะกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ได้แก้นะ
รถนะคะอืม
ใช่
ค่ะ
เอาแล้วอย่างถ้าเกิดเป็นรถอ่าทัวร์เช่าเหมาลำอะไรอย่างนี้เกิดเขามีปาร์ตี้อะไรกันบนรถแบบ
ใช่ ยังคุมไปไม่ถึง
อ่าค่ะ
นี้ครอบคลุมไหมคะ
เป็นทัวร์เทคนะคะ
ณ
อ๋อ
อืม
ปัจจุบันก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วครับแล้วจริงๆอย่างนี้ครับ
ผิดกฎหมาย
อืม
คือร่างกายมนุษย์เราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมหัศจรรย์มากนะครับจริงๆเราจะมีกลไกในการป้องกันตัวเองครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าท่านมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
การที่จะเจ็บมากก็เจ็บน้อยครับ
ค่ะ
การที่จะเสียชีวิตก็ไม่เสียชีวิตครับแต่ถ้าท่านมึนเมานะครับ
ค่ะ
เอาฤทธิ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปกดประสาทส่วนนี้ครับในการกลไกป้องกันตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อัตโนมัติเนี่ยนะครับแทนที่จะไม่เสียชีวิตก็เสียชีวิตแทนที่จะไม่พิการก็พิการ
ค่ะ
แทนที่จะเจ็บน้อยก็เจ็บมากนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยนะครับแม้กฎหมายไปไม่ถึงนะแต่ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ถนนหนทางต่างๆไม่ใช่ที่ที่ที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะค่ะ
อืม
และจริงๆแม้แต่เมามากๆเนี่ยก็ก็ควรที่จะนอน
นอนอยู่บ้าน <laughs> ค่ะ
นั่งพักหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้สั่งเมาก่อนที่จะ
อืม
ค่ะ
อยู่บนท้องถนน
ก่อนที่จะขึ้นรถ
ถูก
อืม
บางคนเมาแล้วขึ้นบนรถกระบะเลยแบบ
ต้องครับ ถูกต้องครับ
เพื่อพิสูจน์นะฮะเพื่อพิสูจน์ปัญหาเนี้ย
นี้ก็ทำอันตรายได้
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เดี๋ยวผมขอ เชียร์นะฮะทางหน่วยงานที่เก็บ หรือว่าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นอกเหนือจากคุณจะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะช่วยเขาให้หายเจ็บแล้วนะได้รับความช่วยเหลือนะผมอยากให้คุณถ่ายภาพนะที่คุณเคยเก็บไว้นะมาให้เขาชมด้วย
ค่ะ อื
อืม
อืม
ม
คือหลายครั้งที่เราไปเก็บกู้ชีพนะฮะเราก็เจอว่าคนบาดเจ็บก็อยู่คู่ขวดเหล้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ภาพแบบนี้เจอกันมาจนชินตา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนจำนวนน้อยท่านเองนะที่ดื่ม
อืม
อืม
แต่สร้างความเสียหายกับคนจำนวนมาก
อืม
เพียงคนหนึ่งคนที่ดื่มและมีปัญหาในรถเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำให้คนทั้งคันเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในภาวะเสี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีกฎหมายที่ดีแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมไทยต้องช่วยกันเร่งขยายความ
อืม
ค่ะ
แล้วต้องเชียร์ให้ตำรวจบังคับใช้ให้ได้
ค่ะ
อืม
แล้วจากหลังจากที่มีการออกกฎหมายเหล่านี้มานะคะ เราไปตรวจสอบบ้างไหมว่าเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขามีการเข้มงวดกวดขันกันขนาดไหน เวลาที่ไปเจอพวกเหล้าหรือว่ากระป๋องเบียร์อยู่ในรถแล้วอะค่ะ
การตรวจสอบการทำงานของตำรวจเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ตำรวจเองท่านก็ตระหนักและเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผมก็เห็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
อืม
อืม
ท่านปิยะอุทัยโยซึ่งท่านเองก็เป็นโฆษกตำรวจแห่งชาตินะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะมีการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กฎหมายดังกล่าวเนี่ยให้ สิทธิ์ในการที่จะตรวจนะว่าในรถมีไหม
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีและมีลักษณะที่เข้าข่ายหรือเข้าเจตนาที่จะดื่มหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต้องไปวิเคราะห์กันเอง
ค่ะ
เอ่อผมตีความแบบง่ายๆครับ ถ้าในรถมีลักษณะ การดื่มที่เรียกว่าเปิดขวดพร้อมดื่มแล้วเนี่ยแล้วถืออยู่หรือว่าดูดูอยู่นี่ใกล้มือเนี่ยนี่แหละเข้าข่าย
ค่ะ
โอ้
นะไม่ต้อง
<laughs> บางคนพอเห็นด่านแล้วรีบเอาวางแบบนี้ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะแต่ถ้าคุณไม่อยู่ในลักษณะแบบนี้คุณไม่ต้องไปกลัว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่สำหรับคนขับ แต่สำหรับคนขับนะ
ค่ะ
ถึงแม้ตอนที่คุณขับแล้วคุณจะไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ได้
อืม
อืม
นะไม่ว่ากรณีใดๆ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับว่า มันเป็นคนละเรื่องกัน
ค่ะ
อืมอืม
นะฮะแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าปัญหาที่เราเผชิญอยู่ปีหนึ่งเราสูญเสียมากกว่า สองแสนล้านเนี่ย
ค่ะ
แล้วรัฐบาลมีมาตรการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยคนไทยทั้งประเทศต้องให้ความร่วมมือครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าความสูญเสียดังกล่าวเนี่ยบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวกับฉัน
ค่ะ
อืม
แต่ข้อเท็จจริงนะฮะท้ายสุดมันก็กลับมาที่ตัวคุณนะ
อืม
ทุกวันนี้คุณซื้อของในราคาที่แพงขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณจ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นเพราะอะไร
อืม ค่ะ
เพราะรัฐต้องเอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปเยียวยา
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ นั่นหมายความค่ะ
มันเป็นทางอ้อม
นั่นหมายความว่าตอนนี้คือได้มีการพูดคุย แล้วก็ทำความเข้าใจกับทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายตัวนี้ใช่ไหมคะ
โดยหลักแล้วนะฮะสำนักงานตำรวจเนี่ยเขาก็เมื่อมีกฎหมายออกเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ต้องศึกษาด้วยตนเองส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
และผมก็เชื่อว่าตำรวจทั่วประเทศเนี่ยก็คงจะไม่รอ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นตัวบทกฎหมาย
ค่ะ
อ่า
นะคนไทยต้องเรียนและเข้าใจแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีการพูดคุยกัน
ค่ะ
อีกไม่กี่วันนี้ผมก็จะมีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ดูแลเสาหลักเรื่องความปลอดภัยถนนนะฮะที่มีท่านสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษาสบสิบเนี่ยท่านเป็นประธาน
อืม ค่ะค่ะ
ในการขับเคลื่อนนโยบายด้านการบังคับใช้กฎหมาย
อื
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องนี้เข้าหารือ
ม
ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเราก็มีการทำข้อตกลงร่วมกัน
ค่ะ เออ
กับกองบัญชาการศึกษา
อืมค่ะ
ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
โดยมีผมนะฮะในฐานะที่เป็นผู้ดูแลสำนักงานเครือข่ายอุบัติเหตุนะฮะร่วมกับคุณหมอธนพงศ์
ค่ะ
นะศูนย์วิชาการความถนนมูลที่สาธารณสุขแห่งชาติร่วมกับมูลที่หมอไม่ขับ
ค่ะ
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 เซ็นสัญญาร่วมกับทางกองบัญชาการศึกษาที่จะเอาองค์ความรู้วิธีการทำงานมา
อืม
ค่ะ
ถ่ายทอดและถอดบทเรียน
ค่ะ
ทำงานร่วมกับตำรวจทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
ให้เป็นรูปธรรม
ค่ะอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเราไม่กลัวหรอกเขาน่าจะรู้เรื่องของกฎหมายแต่อย่างประชาชนทั่วไปตะกี้ก็สอบถามประชาชนมาแล้วนะคะส่วนใหญ่ต่างไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ที่เพิ่งมีการเพิ่มโทษออกมาหรือว่ามีการควบคุมเรื่องของผู้โดยสารด้วยนะคะเรื่องนี้จะมีการเร่งทำประชาสัมพันธ์ยังไงทั้งทั้งหมอสมานเองทั้งหมอภูมินเองล่ะคะ
อ๋อ ค่ะ อ้อ
คือคือตอนนี้เราวางกลไกไว้ที่
อืม
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยถนนที่ส่วนกลางนะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็จะส่งผ่านมติทั้งประกาศสำนักนายกทุกอย่าง
อา
ส่งผ่านตรงไปยังที่ศูนย์ อำนวยการความถนนระดับจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีคณะกรรมการที่ทำงานเชื่อมโยงถึงระดับอำเภอ
อืม
ผมคิดว่าตัวบทกฎหมายพวกนี้เนี่ยถ้าบุคลากรที่ทำงานเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็เฝ้ารออยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่เราจะมีเครื่องมือดีๆ
อืม
เออ
นะคนที่ทำงานท่านทั้งหลายที่เป็นบุคลากรนะ ตั้งเต็นท์อยู่ตลอดเวลาเจ็ดวันนะท่านก็อยากจะพักผ่อนนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วถามว่าเอ๊ะประเทศไทยเราน่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้
ค่ะ
อืม
ดีกว่าที่เอาคนมานั่งเต็นท์อยู่รอเจ็ดวัน
อืม
อืม
แล้ว <clears throat> ทำไมกฎหมายที่เรามีอยู่มันใช้ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
หรือมีไม่มากพอ
อืม
ผมว่าวันนี้เรามีเครื่องมือเพิ่ม
ค่ะ
ต้องรีบทำให้มันบรรลุครับ
อืม
วันนี้เราต้องถาม <clears throat> สังคมไทยว่าท่านพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อื
คืออันนี้เป็นสายของทางด้านความปลอดภัยทางถนนนะครับ
นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสายในแง่ของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตรงเนี่ยนะครับจริงๆเรามีกลไกค่อน
ค่ะ
ค่ะ
ข้างเยอะนะครับทั้งในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเรามีกรรมการหลายหลายระดับนะครับทั้งระดับประเทศระดับจังหวัดเนี่ยเราก็
ค่ะ
ค่ะ
มีกรรมการซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นประธานแล้วมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยที่สำคัญเนี่ยเป็นกรรมการร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็ใช้กลไกส่วนนี้เนี่ยนะครับในการชี้แจงทำความเข้าใจนะครับประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยนะครับในระดับชาติเนี่ยนะครับจริงๆเรามี
ค่ะ
คณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองหนึ่งเลยนะครับที่ที่เป็นประธาน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีองค์ประกอบเนี่ยก็จะมี ผู้บัญชาการตำรวจภาคต่างๆทุกภาคเนี่ยนะครับเป็นกรรมการก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกกลไกหนึ่งครับที่เราจะจะทำความเข้าใจและนะครับบังคับบัญชาโดยตรงเลย
ค่ะ
สายนี้บังคับบัญชาโดยตรงเลยไปถึงตำรวจในส่วนภูมิภาคต่างๆลงไปถึงทุกจังหวัดนะทุกอำเภอนะครับได้อย่างครบถ้วนครับซึ่งตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นกลไกที่เราจะทำควบคู่กันไปสำหรับภาคประชาชนเนี่ยเราก็จะมีการ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับลงสื่อลงอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ประกอบกันไปด้วยครับ
อืม อืม
อืม
ก็ถ้าถ้าสื่อช่วยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะสื่อช่องไหน
ค่ะ
ค่ะ
เอาเนื้อหาสาระของตัวประกาศ และตัวบทกฎหมายที่มีอยู่แล้วก็สื่อและทำความเข้าใจกับประชาชนและถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุย
ค่ะ
อืม
นะถ้าถ้าเราปรับตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะกู้หน้ากู้ตา
อืม
นะ
อืม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยองค์การอนามัยโลกมาประเมินนะ
ค่ะ
ว่าระบบความปลอดภัยทางถนนของเมืองไทยเนี่ยมันดูแลชีวิตคนไทยได้ดีแค่ไหน
อื
อืม
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ม
เชื่อไหม
แล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
สิบข้อสอบตกหมด
โอ
อื
อืม
โดย
มนะ
้
เฉพาะเมาแล้วขับนะคะแนนเต็มสิบได้สี่
ค่ะ
คือเรามีกฎหมายเยอะนะคะแต่บังคับใช้ไม่ได้ประมาณ
อืม
นี่คือนี่คือผลงานของพวกเราทั้งประเทศนะ
นั้น
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วผมว่าท่านเป็นคนไทยเหมือนผม
ค่ะ
อืม
แต่ผมก็มีครอบครัวมีลูกหลานที่ต้องเดินทางไปมา
ค่ะ
อืม
ท่านต้องการความปลอดภัยไหม
ค่ะ
อืมเอาละค่ะ
ท่านต้องการว่าผมก็ต้องการความปลอดภัย
ค่ะ
อืม
ผมว่ามาช่วยกันดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาช่วยกันดีกว่า
เดี๋ยวเราคงกลับคงต้องกลับมาพูดคุยแล้วว่าทำไมกฎหมายในประเทศไทยค่อนข้าง
ครับ
บังคับใช้ไม่ได้
มีเยอะนะคะค่อนข้างเยอะเลยแต่เรื่องของระบบการที่เข้าไปแก้ไขการเข้าไปควบคุมเนี่ยทำไมทำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ